ตัวเล็กพกพาง่าย กระทัดรัด มีไฟ RGB ต่างหาก ONIKUMA X-6 วันนี้มาพบกับเจ้า ONIKUMA X-6 ครับผม เป็นลำโพงอีกแล้ว หลังจากที่ตัวที่แล้วเรารีวิวลำโพงไปแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ วันนี้มาใหม่อีก หนึ่ง ตัวเป็น ONIKUMA X-6 คือเห็นแบบนี้เหมือนจะตัวเล็กแบบนี้ แต่จริงๆ คือเสียงเขาเนี่ยไม่เล็กเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เสียงดีมากๆ แล้วรูปลักษณ์ก็สวยอีกต่างหาก มาพร้อมกับไฟ RGB เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรอดูกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์เพจ ONIKUMA by soulstone แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ONIKUMA by soulstone ให้ด้วย จะได้ไม่พลาดรีวิวดีๆแบบนี้ แล้วก็กิจกรรมดีๆที่จะมีมาให้ในอนาคตครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่รายละเอียดที่บริเวณกล่องกันก่อนเลยดีกว่าครับ ว่าจะมีรายละเอียดอะไรที่บอกเราบ้างในเบื้องต้นนะครับ นอกจากรูปลักษณ์ที่มีมาให้ดูเป็นตัวอย่างตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่รายละเอียดด้านหลังกล่องกัน ว่าเจ้าตัวนี้มาพร้อมกับสเปคแบบไหนบ้าง ตัวนี้ครับจะมาพร้อมกับลำโพงขนาด ห้า วัตต์ แล้วก็คลื่นความถี่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ซึ่งตัวนี้ก็จะให้เสียงเบสที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ เพราะว่าจะเป็นคลื่นความถี่ที่ต่ำลงมาได้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับสายแจ็ค สามจุดห้า ที่เอาไว้ใช้สำหรับอุปกรณ์ที่มีรูเสียบ สามจุดห้า ได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ พี ซี โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตอะไรก็ได้ครับ หรือว่าถ้าใครที่อุปกรณ์ของท่านไม่มีรู สามจุดห้า แล้วก็ให้ใช้เป็นสายแปลงก็ได้ อาจจะเป็นแบบแปลงจาก สามจุดห้า ไปเป็น Lightning ไปเป็น Type C ได้เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกกันเลยนะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้เบื้องต้น แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกล่องกันดีกว่า ว่าตัวเจ้าลำโพงจริงๆแล้วอ่ะจะหน้าตาเป็นยังไง จะสวยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ไปดูกัน และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เรานำออกมาจากกล่องเจ้า ONIKUMA X-6 นะครับ อย่างแรกเลยพระเอกของเราก็ต้องเป็นลำโพง ONIKUMA X-6 แล้วก็จะมาพร้อมกับคู่มือเหมือนเดิมเลย นี่มีคู่มือมาให้ แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะมาพร้อมกับสาย USB เอาไว้สำหรับเสียบเพื่อจ่ายไฟเข้าไปในตัวลำโพง แล้วก็จะมีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ เหมือนที่ผมได้บอกไปตั้งแต่แรกนะครับ มาดูที่ลำโพงกันเลยดีกว่า ฟังก์ชันที่มีมาให้ก็จะมีปุ่ม volume ตรงนี้ นี่ปุ่ม volume ก็บิดสุดก็จะแก๊ก มีเสียงแก๊กก็คือเหมือนปิด แก๊กอีกทีก็เป็นการเปิด แล้วก็หมุนมีสุดนะครับ ตัวนี้หมุนจนสุดได้เลย แล้วนอกจากนั้นไฟ RGB เป็นระบบสัมผัส มันจะมีเหมือนเป็นรอยนิ้วมือครับ เป็นสัญลักษณ์ที่เขาจะบอกว่าเอ้ยคุณแตะตรงนี้นะ เพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวไฟจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาเสียบให้ดู แล้วก็รวมถึงการ test เสียงเจ้า ONIKUMA X-6 ตัวนี้ด้วย ก่อนอื่นเรากดเปิดลำโพงปุ๊บ โหมดแรกที่ขึ้นมาก็จะเป็นไฟสีรุ้งแบบนี้นะครับ เป็นสีรุ้งขึ้นมา เป็น RGB ทั่วไปเลย แล้วพอเรากดเข้าไปหนึ่งครั้ง มันจะเป็นไฟวิ่งๆแบบนี้ พร้อมกับการเปลี่ยนสีนะ นี่มันก็จะแบบเป็นไฟวิ่งแล้วก็เปลี่ยนสีให้ กดอีกหนึ่งครั้ง อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นชีพจร คือจะค่อยๆดับไปแล้วก็ติดขึ้นมาเป็นไฟสีใหม่ อ่ะแต่หลังจากอันนี้ปุ๊บ สมมุติว่า เอ้ยผมอยากได้แค่สีใดสีหนึ่งอย่างเงี้ยเรากดอีกทีนึงสมมุติว่าเอาเราเอาสีนี้เราก็กดอีกทีนึง สีอ่ะมันก็จะล็อกไว้ให้เลย อย่างเช่นอันนี้อาจจะเป็นสีออกเขียวๆเหลืองๆนะก็จะล็อกไว้ให้ที่โหมดนี้เลย แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นเดี๋ยวเราไปดูที่โหมดต่อไปมันเต้นตามจังหวะเพลงได้ด้วยซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวทั้ง test เสียงแล้วก็ test ระบบไฟให้ดูเลยพร้อมๆกันไปดูกันเลย
Uh, yeah, yeah. Hey girl, what it do do? If you got friends, cool, bring a few through. No fun if the homies can't have none. R I P Nate Dogg, shit is too true. Uh, die line, die line with the boom pow. Every week now I switch to a
อันนี้คือโหมดที่ห้าเดี๋ยวไปดูโหมดที่หกเหมือนกันเต้นตามเพลงแต่เมื่อกี้ไฟจะไล่จากข้างล่างแล้วค่อยๆขึ้นซ้ายขวาใช่ไหมครับแต่อันต่อไป อ่ะเรามาดูกัน
New style. Two twelves in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do chow. I'm drunk, I'm drunk in the mood now. two A M, what you wanna do now? It's like a week ago, but we both know how weekends go. Tryna tuck off, got some places we could go. Swear she got the deepest soul.
What you saying? I don't understand. Goddamn, I'm out my mind, I popped another Xan. Sheesh, I swear this lock shot got me stuttering. Goddamn, girl, you so fine, I fall in.
เป็นยังไงกันบ้างครับทั้งระบบไฟ RGB แล้วก็ระบบเสียงของเจ้า Onikuma X-6 ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนไฟมาสวยขนาดนี้ด้วยแล้วก็ไหนจะมีระบบไฟเต้นตามเพลงอีกต่างหากคือเอาใจสายแบบสายลำโพงอ่ะคือใครชอบเปิดเพลงฟังชอบเอ่อเปิดเพลงดังๆมีจังหวะแบบโยกหัวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัวเนี้ยเหมาะมากๆแล้วแต่งห้องก็ได้วางข้างๆคอมก็สวยบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดกับเจ้า Onikuma X-6 ตัวนี้สำหรับใครที่อยากได้เจ้าลำโพง Onikuma X-6 ตัวนี้นะครับราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทย้ำว่า แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นได้ลำโพงไปสเปคขนาดนี้เลยแล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วไปเลยครับไม่ว่าจะเป็น Banana ไอ ที ไอ ที City Advice เจ ไอ บี หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada ในช่อง Onikuma Thailand ไปหาดูกันได้แล้วก็สำหรับใครที่ซื้อสินค้าไปจากทางร้านเรานะครับนี่เลยเราจะมีสติกเกอร์รับประกันให้เลยสองปีถ้ามีปัญหาเสียถ้าไม่ใช่การตกหล่นหรือว่าไปทำหล่นน้ำอะไรเองนะครับมันพังด้วยตัวของมันเองเรารับประกันให้เลยสองปีเคลมฟรีแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยไม่มีซ่อมก่อนที่เราจะจากกันอย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook Onikuma by soulstone แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube Onikuma by soulstone ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรีวิวสินค้าดีๆที่มาจากทางเราอีกหลายๆตัวเลยที่รออยู่ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมดีๆในอนาคตอีกนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มีการแจกของแจกรางวัลอะไรกันมากมายสามารถมากดติดตามได้เลยจะได้ไม่พลาดนะครับเผื่อคุณอาจจะเป็นคนโชคดีคนนั้นก็ได้ที่ได้ของรางวัลไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอบอกว่าลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ